Sağ olun Enis ablam, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
มองเห็นได้ง่ายๆเนาะ มันตัวเล็กๆค่ะ ฮัลโหล เป็น port ใหญ่เลยของอิสเมียนะคะ ข้างในนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมากับน้องอายานะคะ อายาจ๋าสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello. My name is Aya.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่งทะเลนะคะ ก็วันนี้จะแวะมาเอาขนมปังให้นกนะคะ เพราะว่ามีนก นกเยอะมากนะคะ ที่นี่ก็เลยเอาขนมปังเอาอาหารมาให้นกก่อนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศแถวหน้าบ้านของเรานะคะ เป็นสวนสาธารณะหน้าบ้านนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาอะไรให้นกคะ
เอาอาหารให้นก
โอเค เราไปกันไหมทีนี้
ไป
เดี๋ยวไปเดินต่อลูก
ไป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 
โอเค ไป เราไปเดินต่อกัน อืม ตรงนี้เป็นจักรยานสาธารณะนะคะ ใครชอบปั่นจักรยานรอบเมืองอิสมีได้เลย เราก็จะอยู่แถวๆนี้นะ เพราะว่าคนก็จะ ก็จะมีคนพลุกพล่านหน่อยนะคะ ก็จะไม่เงียบเหงา แต่ว่าวันนี้ช่วงนี้เป็นเวลาทำงานนะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะค่ะ ปิ่มก็จะชอบพาลูกมาเดินเล่นช่วงหลังอาหารเที่ยงนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ แล้วก็มานั่ง ชิลๆดื่มชากาแฟนะคะ ชมบรรยากาศทะเล บรรยากาศดีมากค่ะ จับมือแม่
But I'm cannot fly.
ส่วนใหญ่นะคะ คนที่นี่เขาก็จะชอบมาตกปลากันนะคะ เพื่อนๆริมทะเลมาออกกำลังกายมาเดินเล่น มาเป็นแบบครอบครัวนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ คนก็จะไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าวันไหนมีแดดนะคะ สวนสาธารณะนี่ก็จะเต็มเลยนะคะ ถ้าวันไหนแดด แดดแรงๆ อากาศดีๆนะคะ แถวนี้จะมีหอยเยอะมากค่ะ เพื่อนๆตามริมทะเลนะคะ ตามโขดหินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนเนาะ
On
ตรงนี้ค่ะเขียวๆเนี่ยนะคะ คือหอยหมดเลยนะคะ ทุกคนที่แบบติดอยู่กับโขดหินเนี่ยนะคะ แต่ว่าเขายังตัวเล็กๆอะค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆ โอ้โห กำลังตัวโตนะทุกคนแบบข้างในในน้ำนะคะ กำลังตัวโตเลย อันนี้ที่เรามองเห็นได้ง่ายๆเนาะ ยังตัวเล็กๆค่ะ นี่ทุกคน เยอะมาก แม่ไม่มาหาแม่นะ เดี๋ยวเราจะ ตัวเล็กๆอะค่ะ ยังตัวเล็กอยู่เลย โอ้ โอเค โอเค มีเพื่อนมาหาเหรอฮะ อ๋อ มีคนอยากเล่นด้วย ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านคนเนาะอยู่บนภูเขาแบบนั้นนะคะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวมากนะทุกคนแบบว่ามีแดดนะคะ แต่ว่าหนาว <laughs> หนาวมากๆเลยค่ะ ฮัลโหล เขาเขาจะมาหอมกล้องเหรอลูก อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่ารักจังเลย น้องอายะชอบใจใหญ่ โอ้ยเขามีเบบีนะลูกนะ ทะเลแถวนี้นะคะ จะมีแต่เรือขนส่งสินค้านะคะ ทุกคนเพราะว่าท่าเรือใหญ่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมในกล้องนะคะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะเป็น port ใหญ่เลยของอิสเมียนะคะ ก็จะเป็นเรือขนส่งสินค้าเลยค่ะ ขนไปทางยุโรปนะคะ เราก็จะเห็นเรือกันประจำนะคะ แถวนี้ พิมว่าสวนสาธารณะเขาแบบทำขึ้นมาดีนะทุกคนแบบว่าจะมีจุดบริการต่างๆ มีขยะแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้อายามาหาแม่ ตรงนี้นะคะก็สามารถนั่งชาร์จแบตได้นะทุกคนตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มที่เขาขายน้ำชานะคะ แล้วก็เม็ดทานตะวันค่ะ โอ้เหนื่อยไหมคะวันนี้
อืม
<laughs> เห็นหอยแมงภู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้บินจะไปพาเพื่อนๆไปดู street food Turkey นะคะ ไปเดินดูรถถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ น่าจะมีขายเพราะว่ามีขายประจำนะคะ อาหาร street food ขึ้นชื่อนะคะ ของประเทศตุรกีเนาะโดยเฉพาะแบบริมฝั่งทะเลนะคะ ก็จะค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ Merhaba, hoş bulduk. Kaç para?
Midye mi?
Evet.
yetmiş beş kuruş bir, bir buçuk.
On beş tane.
on beş tane.
Evet.
Where are you from?
Thailand.
Tayland.
Yes.
Türkçe güzel konuşuyorsun.
Teşekkür ederim. ตรงนี้เขาขายเป็นไซส์นะคะ มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ปานกลาง
Sağ ol adamın kralı.
Video çekebilirsin.
Tabi tabi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Merhaba prenses.
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba. Bu da bu da benden sana olsun.
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sağ ol Deniz ablam, hoş geldin.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Goodbye.
Teşekkürler. Bye bye abi.
Bye bye.
<laughs>
Görüşürüz.
แม่ขอดูได้ไหมคะ จอนี้เหรอลูก
เอาอันนี้
โอเค เอาไปให้พี่เขา วันนี้กลับมาเอาชุดหมอฟัน มาจ่ายเงินเลยค่ะ
ของวินิส
เสร็จแล้วค่ะ ก็แกะออกมาแบบนี้นะคะ เวลากินเขาก็จะกินกับน้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆ โรยน้ำมะนาว แต่ว่าวันนี้บิ่มมีนี่เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองนะคะ มันก็จะเพิ่มความแซ่บขึ้นมาอีกค่ะ เพื่อ street food Turkey นะคะ หอยแมลงภู่ยัดข้าวนะคะ ข้างในนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น <laughs> รู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบรีวิวของกินเลย ข้างในนะคะก็คือหอยแมลงภู่นี่แหละเพื่อนๆแต่ว่ายัดข้าวนะคะ แล้วข้าวเนี่ยเขาก็เอาไปผัดค่ะ ผัดกับพวกสมุนไพรของ Turkey นะคะ พวกพริกไทยอะไรแบบนี้นะคะ เครื่องเทศนะคะ รสชาติก็โอเคนะคะ ใช้ได้เลยก็คน Turkey นะคะ เขาก็จะกินแบบนี้แล้วก็เอามะนาวราดนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้มะนาวเพราะว่าเราจะมีเลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหอายารู้ไหมอันนี้มันคืออะไร
มันคือหอย
หอยหอย วันนี้บิ่มแล้วก็น้องอาญาเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ